อยดูโมไอ้ยูดาม,มุตาบาจากาบสบายดีเบิร์ตส่คูสูค่สคนที่เขามาเบิงม,มาสมสองของเฮาสำหรับวันนี้คอยจะขึ้นมาอยู่เทิงไฮคือตอนนี้ก็นั่งอยู่ เชียร์ให้แต่วันนี้นี่เราจะบดรดุ้งไปเสียร์ให้เสียร์ให้นี่แมนแม่แม่เสียผู้เดียวคอยกับน้องแยกนี่แมนอยู่เทียงนี่แหละเชียไม่เฮ็ดอาหารการกินให้เพวกเให้ได้กินน้ากันอาหารนั่นก็คืออาหารพิเศษพิเศษแกงเนื้อไม้ที่เฮาห้าอยู่อันแคมให้ของเฮาฮนและไม้ไผ่ที่พอปลูก3 4ปีที่แล้ว วันนี้เ่าหักเอานอสองนอเอาได้เนาสิมากแกงกินอยู่นี่แหละฟืนเทยวยัดไว้ในกระางเที่ยงเปียกราะว่าฝนตกหนักน้ำฝน,นมันพะเข้าไปหอดกระางเที่ยง ชีทอน,น่าจะพอดีแล้วสัเนี้เพราะว่าเขาดังไฟใส่เตาถ้าว่าเขาดังอยู่นอกนี่สัมนี้นี่บูสุกง่ายดอกหาใส่เตาี่่ประหยัดกลัว ทางใบผู้ดีน้ำฟอสนี่เขาใส่หน่อไม้เลยอันนี้หน่อไม้ที่เขาหักอยู่แคมให้ผ่านมาเนี่ยโเคยหักเอามากินปีนี้จึงหักเอามากินประเภทแกงหน่อไม้นี่เขาใส่หน่อไม้เนี่ยโบรายปนไรถ้าว่าเขาเฮ็ดซุปนี่เขาต้องเน้นแต่หน่อไม้เน้นลายแกงนี่ บลายพละไเพระวามีสทิ่งอื่นอื่นอีกเฮาต้องใส่อันนี้นี่เฮาต้องไปซอกเบิง้งมาอื้ออีกอันนี้นี่เฮาต้องไดไปซอกเบิง้งยอดมาอื้ออีกมาใส่นำกัน อ๋อสำนี้ผูดีกินแสบอันนี้ไม้ไผ่สดๆบ่แม่นไม้พุงอันนี้ดวงแล้มาเจาะอันนี้มันมาเจาะสิกินถ้าว่าเาบัวหักเอามากินมันกินก่อน ถ้าว่ามันกินนอไม้อัน,นี่มันก็บเกระดมันตายตัวแก่ๆนี่นี่เขาปาดทิ้มเอาแต่ตัวอ่อนขันเฮาเบิ้งนองไม้นอได้แบบมันออกสีเขียวๆนี่แกแล้วขันมันยังสีขาวนี่ยังอ่อน นี่นี่ซอยแบบนี้เลย ดีน้อไม่ซองนอพุดีเอามาแกงมาแกงคับหนึ่งเลยนี่ตัวแกตัวแกนี่โดนทิหมดแล้ว ນាក្រើន់ការប្រើន់ការសាស់ការបស់នៅបានខ្ញុងះនៅន กรดูกมูหายนองแยกตัดเป็นตอน ดูวันนี้นี่เขาต้มค่อนขอ้างโดนถ้าว่าเขาต้มบาโดานนี่มันเหนียว กำลังฝุดแหง เอาต้มก็ดูกระดุนพอสมควรแล้วแต่หาสีตั้มเขาเบือ,อน,นี่ย้อนบางอือ้อองแยกตั้มเขาเบือเลยอันนี้ใบอันผักขะาักขะบางคนนี่เขาเบามากกินแต่ว่าเฮามากเลใส่กับแกงน่อใหม่นี่เหมาะสุด ใส่เลยผักเทียมมักเพชรเขาใสโบาลเพราะว่าเขาใส่เป็นนัวอีกจะหน่อยกระปิกระปิใส่เลยบุมี่ปลาแดกใส่กระปิเอา กันกับเขาเบืออเขาเบือเขาตั้มุนแล้วเขาจะซอยใส่ใบมะอุใบมะอุใบแก่ราะว่าบุมีใบยานางใส่ใบมะอุเนาะ แต่ใบมะอึนี่มันบ่เขียวปานไดบ่คือใบญ่านางเขียวดี ต้มกระดูกลับมาเพชรเป็นน้วยเราใส่อยูน่นี่ใส่ลงไหม้ลงมันนี้แล้วก็ข้าวเบื่ออีกเราจะใส่ไปเลย กินหอมใส่ยน้ำว่าอึลงบาดนี้ กิ่นหอมคักหอมแน่เมนูแบบจัแบบแซ่บก็แล้วแตสีเอินแม่มากินเข้าน้ำกันแล้วบาทหนึ่ กินสันนีก่อนจะหน่อยตักไม่เอาเดี๋ยวไล่สันนีหัวโตมตอนเศร้าเี๋ยวแจวหนักแตงไปลาตอนนี้อาหารเที่ยงของพ่อเ่ากับสำเร็จเรียบร้อย แกงน้อไหมใส่กระดูกมูใส่ใบผักคะหอมๆเอาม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 ากินเขาเทียงนกันบ่วงเทียงขาป้าอยู่นี่มันเสียแล้วของแยกนี่ใส่จองหมดแล้วบ่วงเลือดแต่ซองการจักไปใส่ ta học với nhà sau à ta học cái này cái gì làm bao hãy bằng cái đào cái đào cũng mà đang lao

โอ้วันนี้มีแดดซองมาอีกขอเอให้ฝนเา้าตกซะหลังจากพว่เากินเขาแล้วก็นั่งพักผ่อนนี่นแหละและสำหรับคลิปนี้เัาก็สิจบลงจ่งนี้ ต้องขอขอบอกขอบใจ FC ทุกๆคนที่เขามาเบิงมาสมตั้งแต่ต้นจนจบถามักคลิปนี้กี่เรื่องฝากกดไลค์ถาถือใจเรื่งฝากกดแร่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาในเหตุคลิปต่อๆไปจังไดก็ขอขอบใจหลายๆบายขอ,อการนคลิปต่อไป